เนี่ย เห็นกล่องตรงนั้นไหมนี่รางวัลใหญ่สุด มันคือกาชาในชีวิตจริงเดี๋ยวเราจะจับขึ้นมาให้ดู เดี๋ยวคอยดูเขา
เก็บลูกโป่งไปให้ คุณพี่ลองไหมอ่ะ เผื่อมันจะได้ เบอร์ละ25 บาทด้านนี้เลยจ้ะคุณพ่อคุณแม่จ๋าด้านนี้เลยจ้า ล้วงลูกกี่บาทก็ล้วงได้นะคะ25 บาทเท่านั้นนะคะ รายได้ค่ะจะนำไปช่วยเหลือรักษาในกองทุน
ใครไหนก็ได้นะครับ
ช่วยเหลือด้านค่าครองชีพเดือนละ3,000 บาทเท่านั้นค่ะ ไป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 
กาชาชีวิตกาชาชีวิตจริง อย่าให้ผมเกลือนะ ผมว่ามันมีของใหญ่อยู่
โอ้น้ำยารีดผ้าค่ะ
อันนี้ถือว่าเกลือไหม
เกลือไม่มีเตารีด
ไม่มีผมไม่มีเตารีดนะ ได้น้ำยารีดผ้าแต่ผมไม่มีเตารีด
ดีนี่ค่ะ
ฮะ
ที่อาบน้ำเด็กค่ะ
อีกสองอีกสอง อีกสองผมหวังหมอน หมอน หมอน หมอน
ค่ะ
ฮะ
อนามัยค่ะ
What? อันนี้สุดท้ายแล้วต้องได้แล้ว
เอเวอร์เซนค่ะน้ำหอมค่ะ
เอาเฮ้ย เฮ้ยแม้แต่ในชีวิตจริงเขาก็ไม่รอดเลย โคตรจับ
หอมมากค่ะรับรอง
ไปไหนได้ ใช่